ใช้หลักฐานทางการแพทย์พิสูจน์ เพราะเมื่อไหร่ที่เด็กเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เมื่อนั้นเบิกความค่ะ เพราะมันคือข้อสงสัย ฉะนั้นก็ต้องแจ้งข้อสงสัยให้ชัดนะคะ โอ้ กระดูกมันคนละเบอร์พี่เจิดพงศ์ กระดูกคนละเบอร์ค่ะ ทนายอนันต์ชัยกระดูกเพชรค่ะ ส่วนทนวยหัวเดือยปอของนายแม่เนี่ย กระดูกอะไรรู้ไหมคะ เธอ กระดูกแก้วค่ะ แก้วจะไปสู้กับเพชรได้ยังไง เธอแสงสว่างเธอก็สะท้อนเหมือนกันค่ะ แต่เธอสะท้อนแบบป๊อกเดียวแตกนะคะ ท่านทนายอนันต์ชัยเนี่ยเขากระดูกเพชรค่ะ แล้วโดนเจียระไนมาแล้วด้วยค่ะ แต่ถ้าเธอจะเปรียบเทียบว่าเธอเป็นเพชรก็ได้นะ แต่เธอได้แค่เหลี่ยม เรื่องความทนทานไม่ได้ เรื่องความสวยงามไม่ได้ เรื่องคุณค่าไม่ได้ เธอได้แค่เหลี่ยมอย่างเดียว เหลี่ยมเยอะ ในแม่ไม่ใช่ ในแม่ไม่รู้นะคะ ร้านเพชรร้านพลอยหรือว่าไม่รู้ว่าเพชรพลอยอันไหนแท้อันไหนปลอม แต่ก็พอจะมองออกว่าคนไหนมันปลอมคนไหนมันแท้นะคะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่เจิดพงศ์คือในแม่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถ้าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบเป็นกลางมากกว่า เราเข้าใจเขานะ เราเข้าใจเขาว่าคือเขารู้นะในแม่รู้ว่าเขารู้ว่าเขาผิด เขาก็หาทางแก้เกมอยู่นะคะเขาก็หาทางแก้เกมแต่การดันของเขาเนี่ยเขาพลาดที่เขาไม่รู้ข้อกฎหมาย เขาพลาดตรงนี้ค่ะ เขาพลาดที่เขาเนี่ยมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายไม่เก่ง เขาพลาดตรงนี้นะคะ เขาพลาดตรงนี้ แล้วเขาพลาดที่เขาต้องการเอาชื่อเสียงทางด้านเสียเนี่ยมาชูให้เขามีชื่อมีแสงขึ้นมา อันนี้เขาก็พลาด เขาคิดว่าเขาจะแก้เกมได้ แต่ดันแก้ไม่ได้ เขาไปพลาดหนักตรงที่เขาฟ้องสื่อฟ้องพี่หนุ่มฟ้องรายการ เขาพลาดตรงนี้ และเขาจะพลาดอีกรอบหนึ่งตอนที่เขาไปฟ้องทนายอนันต์ชัย เขาไม่รู้หรอว่ามูลนิธิเนี่ยมีกฎหมายคุ้มครอง และสิ่งที่เขาทำเขาทำเพื่อสังคมเพื่อศาสนาเพื่อประเทศชาติ ทนายไม่ได้บอกข้อนี้หรอคะ อีกอย่างมูลนิธิของทนายเนี่ย ตั้งมาก่อน ที่จะ มาเป็น ที่ตั้งมาก่อนแล้ว มีเรื่อง ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยข้อกฎหมายตรงนี้ชัดเจน เขาทำตามหน้าที่ค่ะไปฟ้องเขาไม่ได้ แล้วท่านก็ไม่ได้ทำอะไรที่เกินเลยเลยท่านเดินตามระบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมาจากอ่อนก่อนกลางก่อนและตอนนี้ก็คือไม้แข็ง ทนายได้แค่เงิน ส่วนแม่เนี่ยเสียทรัพย์นะคะแม่ แม่ต้องคิดดีๆนะคะคือเรารู้แหละ เรารู้ว่าการที่ไม่ยอม คนเนี่ยเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองอ่ะใช่ แต่ถ้าลดศักดิ์ศรีลงมาแล้วอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆแม่ก็ไลฟ์ไปในกลุ่มแม่ แม่ก็ไลฟ์ไปเลยจะมีคนเชื่อไม่เชื่อหลงเชื่อ ก็ไม่มีใครว่าเพราะทุกวันนี้เขาแยกแยะออกแล้ว ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่เขาแยกแยะออกแล้วแต่ถ้าแม่ยังดันทุลังอยู่ยังฟ้องคนนี้ยังฟ้องคนนั้น แม่พังหนักกว่าเดิมแม่สงสารลูกไหมเอาถามก่อนถ้าแม่สงสารลูกเนี่ยแม่ต้องนิ่งแล้วแม่จะเผยแพร่อะไรของแม่แม่เผยไปเลยไอ้กฎหมายก็ให้เขาว่ากันไปแต่อย่าไปสร้างกรรมเพิ่ม อย่าไปสร้างคดีเพิ่ม อย่าไปหาปรปักษ์เพิ่ม ยังไงก็แพ้ค่ะ ไม่ชนะเพราะทนายไม่เก่ง แม่งัดกันกับคนทั้งประเทศอะสภาพทางสังคมอะแม่ก็แพ้แล้ว สภาพทางสังคมก็แพ้แล้ว ฟ้องแก้เขิน ถูกต้อง เกิดมาไม่เคยเจอ สวัสดีค่ะ เขาไม่ได้รู้หรอกค่ะกฎหมายอ่ะ เขาไม่ได้รู้กฎหมายที่ชัดเจนที่แท้จริง เขารู้ว่าเขาสามารถเอาผิดได้แต่หลักฐานไม่มี คือฟ้องร้องเรียนทำได้หมดแหละค่ะ แต่มันจะเข้าหรือเปล่าก็อีกอย่างหนึ่ง คุณไปฟ้องเขาอ่ะคุณคิดว่าคุณมีหลักฐานแต่เวลาคุณโดนแย้งเข้ามาเนี่ยหลักฐานมันแน่นกว่าพยานมันแน่นกว่าก็จบค่ะ จบเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เขาอ้างอิงอ่ะเขาอ้างอิงจากความผิดตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นซึ่งหลักฐานมันชัดอ่ะ เหลี่ยมตรงนี้คุณไม่ทันเขาหรอกค่ะ แม่ไม่ทันเขาหรอก แม่ไม่ทันเขา ทนวยหัวเดยปอเนี่ยยังอ่อนหัดแม้กระทั่งวาจาก็อ่อนหัด เขาแค่ศรัทธาแต่เขาไม่ได้เก่งเรื่องกฎหมาย เข้าใจไหมคะ เรื่องตรงเนี้ย กฎหมายเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาจะเอามาต่อสู้เนี่ยเขาไม่ได้เก่ง คนไทยทั้งประเทศเขารู้เขาเห็นจากพฤติกรรม ก็ตอนแรกแม่อยากได้ทนายอนันต์ชัยไปเป็นทนายประจำนี่ ถูกไหม แต่ทนายท่านไม่เอาด้วยไงเพราะท่านรู้อันไหนถูกอันไหนผิด ถูกไหมล่ะ <laughs> มีหลักฐานว่ามีคนจ้างไม่ต้องมีคนจ้างละค่ะกูนี่แหละบอกเองค่ะ ในแม่นี่แหละค่ะบอกเอง บอกว่าถ้าอยากจะไปเม้นก็ไปพิมพ์เคค่ะ ไปอวยพรให้เขานะคะพิมพ์เคเนี่ยก็โอเคค่ะ โอเคค่ะพิมพ์เคคือโอเคค่ะรับทราบค่ะโอเคค่ะ เอ้าก็ไม่ให้ฉันรวมพล ฉันก็รวมพลเคไงคะ ทนายเป็นเทพฮะ เทพตกมาจากเบื้องบน เบื้องกับเบื้องข้างบน <laughs> มีหลักฐานว่ามีคนจ้าง สาธุ ขอให้มีค่ะ สาธุขอให้มีนะคะ คือถ้าบ้านนี้พูดอะค่ะเอามาหารศูนย์ เขาพูดอะไรก็แล้วแต่เอามาหารศูนย์ คิดเอา ถ้ามีเอามากลางเลยค่ะเพราะว่าบ้านนี้ถ้าเขามีหลักฐานเขาโพสต์เลยค่ะ เวลาเขาได้อะไรมานะคะเขาจะโพสต์เลย ถ้าเขามีหลักฐานนะเขาจะโพสต์เลย จริง นิสัยเขาเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเขาพูดอะไรนะหารศูนย์ หารศูนย์ก่อน ค่อยเชื่อหารศูนย์ก่อน เอ้า ตัว K ก็คือ O ก็คือตัว K ไงคะ ตัว K ก็คือตัว K มันจะเป็นมากกว่านั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะตัว K ก็คือตัว K อยู่ที่ตัวเองคิดเอาเองว่าจะเป็นแบบไหน อ่ะเหมือนในแม่บอกอ่ะโอเคไปพิมพ์โอเคให้เขาหน่อยค่ะโอเค ก็คือโอเค แล้วตัวคิดว่าอะไรคะ ทำไมคะฉันรวมพลคนไปพิมพ์เคไม่ได้หรอคะ ก็โอเคไงคะ แล้วคุณคิดว่าอะไรหรอคะ คิดเองนะเราอะ แสดงว่าใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ฮะ อยู่ เขาตั้งเมรุค่ะ ให้เจ้าเปลวมาเป็นในนั่นค่ะให้เจ้าเปลวมาเป็นประธานค่ะ ตั้งสี่เสาอ่ะ เขาสร้างเมรุให้เจ้าเปลวมาเป็นประธานวันนั้นน่ะ ศาลไม่รับคำฟ้องตัวเค ถ้าหาว่าฉันจ้างคนไปอ่ะ ฉันต้องจ้างคนเป็นพันๆเลยนะเธอ ฉันต้องจ้างคนเป็นพันๆเลยนะ เพื่อให้คนไปพิมพ์เคตัวเดียวเนี่ยนะ ฮะ นายแม่นี่ต้องรวยหนัก นายแม่ต้องรวยหนักถึงจ้างคนไปเป็นพันๆคนไปพิมพ์เคได้อะ ต้องรวยหนัก แต่ฉันบอกจริงค่ะ บอกว่าทุกคนไปให้กำลังใจเขานะคะ ไปบอกเขาเลยว่าโอเคค่ะ พิมพ์เคเลยค่ะ โอเค ทุกคนไปนะคะ ทุกกลุ่มเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปพิมพ์คำว่าโอเคค่ะ ถ้าโอเคไม่ทันก็พิมพ์เคตัวเดียวค่ะ รู้เรื่อง นายแม่ไม่ต้องจ้างหรอกค่ะ เขามีเน็ตกันทุกคนค่ะ เขาว่าทุกคน เขาไม่ได้คุกคามน้องเขาเลยค่ะ พวกมึงล้วนๆ พวกมึงเลยค่ะ มึงอย่าเอาเด็กมาอ้างค่ะ พวกมึงเลย ฮะ เค ตกลงนะ เค เค ทุกคน ตอนนี้ถ้าเราพิมพ์ K แค่ตัวเดียวนะคะ เราเพิ่มเป็น3นะคะ K K K นะคะ ทุกวันนี้ถ้าเราพิมพ์ K แค่ตัวเดียวนะคะ เอาใหม่นะคะ พิมพ์ใหม่ค่ะ K K K โอเค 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 รู้เรื่อง น้องบอกล่ะคะ น้องบอกว่าให้ฟ้อง K น้องบอก ตอนไปพิมพ์ไม่มีคนจ้างเขามีเน็ตค่ะ อีบ้า อีควาย อีควาย เขามีเน็ตค่ะ ไม่ต้องมีคนจ้างค่ะ นะคะ K K K ภาษาวัยรุ่นเนี่ยค่ะ K K K โอเค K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  รู้เรื่อง <laughs> ฉันไม่ต้องจ้างหรอกค่ะเขามีเน็ต นะฉันจ้างคนหนึ่งเป็นพันๆคนฉันจ้างไม่ไหวหรอกค่ะ คิดได้แค่นี้ คิดได้แค่นี้คิดได้แค่นี้ <laughs> คิดได้แค่นี้เธอ ฉันมีกลุ่มอยู่9กลุ่ม 2,000 กว่าคนไอ้1,000 กว่าคน ในแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แอดมินจัดการเองหมด พอพวกเธอไลฟ์ปุ๊บคนก็ส่งลิงก์กันแล้วค่ะ ทุกกลุ่ม โอเคโอเคโอเค เขาเป็นอันรู้กันค่ะ ว่าอ๋อโอเคมาแล้วแค่นั้นก็บอกโอเครู้แล้วแค่นั้น ในสิ่งที่เธอพูดเขาก็บอกโอเครู้แล้วรับทราบ เธอจะพูดอะไรคนก็จะบอกว่าโอเคโอเคโอเครู้แล้วค่ะ แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรเลยไม่เป็นประเด็นในสังคมนะคะ คิดมากนะเรา ขอให้เป็นดังที่คิดนะ <laughs> ขอให้เป็นตามที่คิดนะ ก็ไม่ได้รวมพลนี่ ก็ไม่ได้ไปตั้งคนเอาคนไปกินขนมจีนแล้วนี่ ก็รวมคนไปดูไลฟ์ให้จะเป็นอะไรไปล่ะ ก็ชอบไม่ใช่หรอ อยากให้คนไปดูเยอะๆไม่ใช่หรอ ในแม่ทำให้แล้วต้องขอบคุณนะจริงๆอ่ะ แล้วไปบล็อกเขาทำไมหลายๆคนเนี่ยโดนบล็อกมาตลอดไปบล็อกเขาทำไมแอดมิน30คนได้ข่าว ฮะ พวกเธอก็ไม่อ่านเม้นอยู่แล้วนี่ก็สนใจอะไรล่ะก็เขาก็แค่รับทราบว่ามาแล้วโอเคโอเคโอเคแค่นั้นรู้เรื่อง สวัสดีค่ะพี่กุ้ง ไม่ได้ล่วงธรรมดา 990,000 แล้วพี่เจี๊ยบ ไม่ได้ล่วงธรรมดา 990,000 แล้วยังอีกนิดเดียวเกือบล้านแล้วนะ 990,000 นี่ก็เกือบล้านแล้วนะพี่เจี๊ยบคนเข้าไปดันไลค์ให้โอ้จริงพี่วันวิสา แล้วเนี่ยแล้วไลค์ให้ใครเธอไปไลค์ในช่องปิดเธอตะถ้างั้นนั่น เธอไปไล่ในช่องปิดเธอในกลุ่มปิดเธอแล้วไม่จะไม่มีใครไปโอเคกับเธอเลย นะเขาจะไม่ไปรับทราบกับเธอเลยแต่เนี่ยพอเธอมาปุ๊บ เขาก็ไปรับทราบให้ไงว่าโอเคมาแล้วโอเคมาแล้ว พิมพ์สั้นๆแค่นั้นเองเคเคเค ปิดหัวค่ะ กระหม่อมบางค่ะพี่ค่ะ ต้องใส่ที่คาดผมไว้ตลอดกระหม่อมบางเดี๋ยวเป็นหวัดค่ะแอร์ลงหัวค่ะเดี๋ยวเป็นหวัด กระหม่อมบางเป็นคนกระหม่อมบาง